รอจังหวะรอจังหวะ เขาโฮมรอเอ๊ะ สะบัดสะบัดสะบัดแล้วดู ห่างเบิด
ปลาทูด้วยครับ
นี่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีสานบ้านเกิดวันนี้สิพามา ตกปลาคือเก่าแต่ว่าเปิดไม้ไหมเบิ่งไม้ เด็ดแห้งครับไม้นี่ ไม้คล้องหมู่บ้านเนาะ คล้องน้ำไหลมาจากน้ำซี่เนาะไหลเข้ามาในหมู่บ้านครับนี่ เส้นนี่เห็นเนาะ สิมีเส้นหนึ่งเลี้ยวไปทางพี่ซ้าย สังเกตเบิ่งครับเห็นบ่อยู่ตรงนั้นจะมีคลองหนึ่งเข้าไปทางซ้ายคลองหนึ่งตรง นี่คลองนี้ไหลเข้ามาในหมู่บ้าน นี่ครับผมมานี่ เฮาสิมาไม้นี่ครับผมอาจสิหกๆได้จักหน่อยบ่ทันได้เตรียมของ ครับได้ทำได้ไม้ไหมครับผมนี่เห็นไหม ยังกี่ อันไหน
นี่เรื่องนั้น
กลางวะ ถ้ากระตุกแบบยาวๆนี่ซัดเลย รอจังหวะรอจังหวะเขาโฮมรอเอ๊ะ สะบัดสะบัดสะบัดแล้วดู ห่างเบิด เฮ้ยสะบัดได้ควายไม่สะบัดห่างเลย โอ้ย โอ้ยสิทธิ์ เอาปลามาขึ้นมาเบิ่ง ยกปลาขึ้นมา ปลาหันกูห่างเลยสู โอ้ย คือจังได้ปลาคอใหญ่เนาะ ให้เบิ่งเนี่ยโชว์เบิ่ง
นี่ครับ
เอาไปใส่ทางมัน โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแดงกิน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  แดงกินสวัสดี โอ้ย ติดวะ
โอ้
โอ้ย เอาเก็บปลากัน โอ้ยตายตายกู
ห่านห่าง
โอ้ย ครับผม บรรยากาศเนาะไม้นี่เนาะ นะครับ สามแยกครับแม่น้ำซี่ไหลมาอันนี้คลองหมู่บ้านครับ โอ้ไม้นี่ไม้ใหม่ครับแต่ว่าปลากำลังเข้าเลย ตอนนี้ก็ได้ 4-5 ตัวแล้วแต่ว่ามีใส่หน่อยบ่ใหญ่ไปแห้งให้ยกขึ้นมั้ง เฮ้ใส่ประมาณนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวปรากฏหน่อยตัวนึง ไป ติดตามกันต่อไปครับแต่ชอบคลิปดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกันนะครับช่องอีสานบ้านเกิดจะได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไปครับผม เฮาก็จะไปลุยต่อตอนนี้ก็ปรับห่านไหมก่อน <laughs> มันเอาสฟังเลย เอาไหมครับ
แองปานอยู่
ได้น้อยเถอะ ต่อได้ดีป่ะ แดงนะ
ตอดตั้งเห็นอย่างมันสั่น คันสั่น
พี่ขั้นสูง
เนี่ย
ขั้นสูงขั้นสูง ขั้นสูงอะไรเอาเลยเดี๋ยวรอวิ่งห้องเนี่ยเดี๋ยวมันไป เริ่มสอดละ เห็นนะเห็นนะเห็นนะ ไปหมุนอีกหน่อยนึง แต่มันอันนี้ซีดเลยนะเดี๋ยวจะไปเตะอันอื่น เอา ลอง เฮ้ยแดงแดงเดี๋ยว
ไป กินดูเดี๋ยวว่ะ
เอาสวัสดีเอ้ย ได้ปะ ได้ปะยกขึ้น
ได้แล้วล่ะ
ก็อย่าเสียแทงพอที่จนปลาหลุด โอ้ย เอาหมุนหมุนหมุนกระเพื่อน ปลาอย่างที่กินคอยเถอะวะ
ขั้นไหนไปเด็ก
อันไง
ยังไง
ติดหรอบ่วะ
เอาขึ้นมา
โอ้ย
ยังไปเด็ก หินเดินโดนอ่ะ
กินคอยชิบหายเลย
พี่เทียตัวหน่อย
โต๊ะซอกีตาหมานี่เว้ยเอาเก็บไว้ก่อนเถอะ ค่อยปล่อย
อ้าวปล่อยป่ะ ปล่อยปล่อย อ่ะ ตีมัน
ตัวใดกี่ แดงแดงแดงก็กิน ป๊าด เฮ้ย
น้ำเงินน้ำเงิน แดง
น้ำเงินหรือแดงสรุป
แดงแดง
ถ้ากระตุกอีกยัดยัดเลย
เบ็ดหยังมาคุ้มหัว
แดงไหม
เอาอีแดงกินดีแท้
เอาลงไปตรงนึงไหม
เอากินดีแท้
โอ้ยเกือบหลุด ใส่เงียบ่ท่าน
อ่ะกินอีกแล้ว
เอาลองมาใส่เงียแล้วตีลงไปมันจะกินบ่ฮะ เอาเหลือเงียน้อยเดียวนี่เอา
ปลากินนี่คือเงินเลยดินี่พี่เด็ก กินนี่คือเงินเลย ปลาหยังคืออดอยากแน่
ปลาอึดอยาก
น้องพี่เด็ก พี่เด็ก เด็กครับ อ่ะ พี่เล็กหนังนี้มันว่า นั่นเลย มันจะไหน
โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ก็มีคือบ่กินวะ ปลาน้อยมันกินกวนกันบ่ ไปฮ้อน
นั่น
น้ำก็หิว
พอพอแล้วน้ำมา
โอ้ยเต็มอันนี้แล้ว
เก็บเต็ม
เต็มถังแล้ว
ใน หันก็อยู่บทร้ายดิเด็ก ที่ว่าฟังเรา
ไปเอามาไปเอามา ถอดเอากันมา ฮ้อน กี่แล้ว
พี่เล็กมีคนเบิ่งช่องพี่เล็กอยู่ดีอยู่โรงเรียน
บ่
มือถือ มึง
เรื่องนี้ยังคือว่ามันกดไลค์กดแชร์
มันกดบ่ได้เบิ่งในโทรศัพท์
อะ
ตอนนั้นก็เบิ่งในคอม
โอ้ เกือบถึกปากเอาถือ เฮ้ยแดงกินแดงกิน
โอ๊ย
เดี๋ยวแล้ว
กินดีแท้
บ่ได้ใส่เงียเนี่ยแดง เงียเก่า
อ๋อ ดีแท้ นะ
เอา ปัก ขึ้นวะ เอา ถ้ามันหอดไก่ผักบุ้งค่อยๆซิดขึ้นมาหน่อยนึงอย่าให้มันถือกอผักบุ้งขึ้นเอาขึ้น เออเอาขึ้นลงไปลงไปลงไป เอายกขึ้นมายกขึ้นมาให้เห็น
ไงอยู่ดิ
ไหน โอ้ใส่สวย
นี่นะครับบ่ได้ใส่เกียร์
เงี้ยเก่า โอ้ย ลองสิปลดป่าหางด้วย
ป้า เป่าอยาก
เลยกินอาหารบ่ เอาใส่เงี้ยนี่
ห้องมันเหรอห้องที่
เดี๋ยวมันถึงไหมครับ
ไหน
เป็นไง
ขั้นไหน
เป็นไง
ขั้นไง
สะบัดเลยสะบัดเลยเฮ้ย ติดอ่ะ
ติดติด
ติด
ตัวน้อย
ยกขึ้นมายกขึ้นมานานเห็นว่าไปแกะไปแกะ ไปแกะแล้วบอกแล้วยกขึ้น
เออ
ว้า
อ้าวดึงขึ้นไปเหรอ ปลาขึ้นไปน้ำบ่
หลุด
มา
หลุดพอดี
ปลาลุด
เอามาใส่เงี้ยแล้ว
ปลาอยู่ตรงนั้นบ่
เออ โอ้ยเดี๋ยว เอาใส่เงี้ยแล้ว
เป็นแป้งของเขา ฟ้าแดงดีด้วยค่ะ หมาเรามึง
ตอนนี้ก็ เติบนึงแล้ว 5-6 ขีดแล้ว ปลาร่วมเฮา ก็ใส่เวลา ตีก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะกี่เนาะ
ครับชั่วโมงหนึ่ง
มาย่ำเช้าเพราะว่าจัดนั่นจัดนี่แล้วนี่หัวตีชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าปลามีครับ แต่ว่าเขาอยากได้ใส่ไงเนาะ
มา8 โมง
เขารอใส่ไงเบิ่งว่า มันสิได้บ่ใส่ไงมื้อนี้ เอาจาก ฝ่ามือหนึ่งก็ยังดีนะ ปลาขาวเจปลา นิ่นใหญ่ก็มีครับแต่ว่าปลาน้อยมันหลายมันกวน เนาะไม้นี่เนาะ ตอนนี้ปลากำลังหลายอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณ คนติดตามครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันน้ำครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบ้านเกิดเฮาครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งต่อครับ รอเบิ่งต่อไปจะข้าวหนึ่งเนาะ ว่าจะเป็นยังไง ไปเอา เก่งกับแตกดู
ยังแตกดู
เปล่าหลายเก่งแตกดูไป แดงบ่
แดง
รอจังหวะ รอจังหวะเลยฮะ จัดไหมจัดเลยเดี๋ยวนะ <laughs> สองดอก ได้ไหมเนาะดอกนี้ ได้วะ ได้ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นฟับเออเอาไปเอามาไปเอามาเบิ่ง ป่าประทัดสวนอยู่สิทธิ์แล้ว คุณละงึด ยกขึ้นมายกตัวป่าก่อน เออ เป็นบรรยากาศครับผม นี่ นะ บรรยากาศรอบๆอ่าง ไม้นี่ครับ หน้าๆคนใดสนใจครับบ้านติ้วครับทักมาเลยครับ เดี๋ยวพามา เดี๋ยวหาหมาให้พร้อม นี่เป็นไงครับเอาขึ้นไปช่วยใกล้ไอ้เด้อ เอาจะได้ปลาปลาตอดกับซิดติดครับผม ปลาปลาตอดกับซิดติดเอาแกะแกะ โอ้ เบ็ดสองทางนะครับเนาะเบ็ดตีนาดิน เอา <laughs> ได้กินมาดอก เอออันนั้นจับมัน ใส่ปลา นี่ครับผมเห็นไหม ที่เด็ดเท่า เยี่ยมไป ใส่เหยื่อ เขาอ่องเอาใส่เหยื่อต่อเดี๋ยวเขาลุยต่อ ครับ พี่น้องท่านใดสนใจอยากตีเบ็ดเนาะครับเนาะอยู่ใกล้ แถวแถวบ้านติ้วเฮา จังหวัดมหาสารคามเฮา ถักมาเลยครับสิพามาหาหมาย หลายแห้งหลายแห้งแถวนี้ รับชมต่อไปครับผม ตัวไหน น้ำเงินบ่
แดงแดงแดง
แดงตอดบ่
แดง
แดง รอ ถ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวนเลย ไม่ต้องยกขึ้นสิไหม สวนก่อนแล้วค่อยยกขึ้น แต่ยกขึ้นปุ๊บมันจะรุดปากมันก่อนเข้าใจปะ ตอนมันดึงนี่คือมันเสือกมันตึงเวลามันตึงแล้วเขาสวัสดิ์ค่อยๆมันก็ติดแล้ว แต่บ่ต้องคอยแห้งพอดีอ่ะ รอกำลังหยอกอยู่
บ้าอยู่เด็กเบิ่ง มันสั่นแต่ว่าเบิ่งตัวมันขยับ
แต่มันสั่นแห้งแห้งแห้งสองตัวเลยเด้ ได้ปลาทูเลยเด้
ปลาขึ้นมาขึ้นในร่างคนแต่ดิ
ไหน
แถวๆบนน่ะ
ฟังพุ่นนะ
นั่นน่ะ
พุ่น ฟังพุ่นมันค่อยมีคนกวนเด้ แต่มีเบ็ดตีไก่ตีตะกร้อนะตีไปถึงเลย
เดี๋ยวให้มัน
รอมันก่อน เดี๋ยวเอาหาซื้อน้ำมากินกันจังหน่อย พ่อไป
ฮะ
พ่อกันเนาะ
ครับ
มื้อนี้
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเอาของไปซ่อมอยู่ในเมืองกัน มื้อนี้ว่า ลองไหม เดี๋ยววันหลังเขามาซ้ำไหมเก่า
มาไหมก็
<laughs> เดี๋ยวรอ ไปพี่น้องสิพาเบิ่งปลาร่วม เอ้า ติดหรือเปล่ากี้
โอ้
โอ้ งัดขึ้นมางัดมาเก็บเลย ไปเอาปลาร่วมมาพี่น้องมึง ไปยกปลาร่วมเข้ามาเอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวมันติดอีกอยู่ ไปน้อง กี่พันหน่อย หัวสักลงน้ำซะ แกะออกมา เอาปลาร่วมครับปลาร่วมมาให้เบิ้ง พี่น้องเบิ้งน้ำกัน เดี๋ยวเทน้ำออกให้ เดี๋ยว เทลงค่อยๆ ครับผมปลาร่วมเฮามื้อนี้ ชั่วโมงหนึ่ง ออกกันไปยัง ถือ นี่ครับผม กะถือว่าได้อยู่ครับผม ถือว่าได้อยู่เนาะ บ่แห้วเนาะซ้ำนี่เนาะ เมื่อยคือกันครับซ้ำนี่ครับก็เลย <laughs> นี่ครับ นะครับฝากผลงานครับผม พานกีกีครับ พานกีกี มากะตี เวลาโดยรวมกับประมาณชั่วโมงกว่าๆครับชั่วโมงกว่าๆเฮาตีมา ก็บ่ถือว่าโดนเนาะ อย่าว่าติดเด้อ
ถึก
โอ้ย
ไงไง
โอ้ย
ไง
ใหญ่ซ้ำเด้
ไงวะ
ยกขึ้น
บ้านหลายตัวนี่
ยก อึ๊บ <laughs> เดี๋ยวปลาทูครับ ตัวปิดฉากครับตัวปิดกล่องครับผมเอากิกกี้จับไว้กิกกี้จับไว้
ปลาทูปลาทู
เอาหมุนหมุนหมุน
วันนี้กี่หมุนกัน
หมุนขึ้นหมุนขึ้น จับไว้
ปลาทูด้วยครับ
นี่ครับผม กะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วครับแล้วก่อนจะปิดคลิปเขาก็จัดปลาทูว่า2ตัว ตัวใส่ซื้อว่า สวยเลยครับผม ใส่สวยใส่สวย กิกกี้ฝากยังวะ
บอก
บ่จังไดฝากกดติดตามช่องอีสานบ้านเกิดนำเด้อครับคนที่เข้ามาชม ก็ขอขอบคุณหลายๆที่รับชมกันมาตลอดครับผม ก็มื้อนี้ก็สวัสดีครับ